พิมพ์มาบอกหน่อย จะได้ไม่พูดชื่อผิด จะไปซื้อก่อนเพราะว่าอุ๊ยแต่ว่าในนี้เขาน่าจะมีให้เล่นปะถ้าเป็นแบบ standard ถ้าเขาให้ลองเล่นได้จะรอบนี้จะเล่น support อย่างเถื่อนหนึ่งรุมสอง I'm the killer น้อย killer โอเค อีกสามคนนะคะ เอ็ม วี พี ไม่บ่อยหรอกน่าจะฟลุก <laughs> ฟลุกค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าเราจะแบกแรงคนเดียวได้ไหม อีกสักรอบ ไม่นะรอบที่เราแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมก็โอเคนะใช้ได้ เคยเจอแบบไอ้นี่กว่าเนี้ยทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาเจ๋งๆมาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าตาหน้าเดี๋ยวเจ๋งๆจะเล่นนะคะ ตานี้สิตาขอเล่นก่อน <laughs> แรงเลยเหรอ support อ้าวไม่มี support เล่นอะไรเดียเรามีคาบิคอน อยากลองซาไหนอะแต่เราดูเพื่อนร่วมทีมก่อนว่าเขาเล่นอะไรกันอ่าใช่แฮปปี้นัสอ๋อเขาเล่นซาไหนละอ่ะเราเล่นตัวเดิมก็ได้ อีกสักรอบอ่ะไม่มีแทงเลยเหรอ เล่นแทงไม่เป็นด้วยอะตาหน้าเล่นแทงละกัน <laughs> แฮปปี้นัสใช่ไหมอ้าวอ้าวเรามีตรงกลางแล้วเหรอ ไปล่างก็ได้ ขอโทษนะ บานะแต่ว่าอ่าเขาเล่นแทงให้เราแล้วค่ะ ชุดตัวละครสวยจัง เคยเห็นเขาคานิงไหมอะเมื่อวานเมื่อวานคานิงน่าจะไปเล่นที่ที่งานเปิดตัวปะชุดเหมือนนี่เลยอะมิโดริยะไม่ฟลุกครับฝีมือทั้งนั้น เปิดของโชว์เลย ของที่มีเหรอ ไม่มีเลยอะ <laughs> ไม่มีเลย บอกแล้วเกมถนัดของเด็ก ซี จี เอ็ม ลงแรงเหรอ ขอขออีกตาหนึ่งเฮ้ย ข้างล่างเขาแบบเหมือนเราเยอะอยู่นะ แต่เรามีลูคาริโอปึ๊บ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 เอ้ยข้างล่างเขาแบบการ์ดสวยอะแสดงว่าน่าจะมี skill ตานี้จะไล่ตามใครดี ตานี้เราจะวิ่งตามคนนี้ละกัน คนที่ยิงธนูชื่ออะไรนะคะ โอ้ไม่เห็นเมนแล้ว ตุ้ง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  มา อยากเล่นซาไนท์เหมือนกันนะไม่ได้เล่นนานแล้ว อึดจะรู้ไหมทุกคนคือแบบนิมเฟียตอนที่ยังไม่เกิดอะตัวมันเหมือนตัวนี้เลยอะแล้วสิตาเคยแบบเล่นใหม่ๆอะเนาะก็ไปตีนิมเฟีย <laughs> ตลกอะ อุ้ย อย่าต่อยกันได้ป่ะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจา ตานี้เราลองแบบ ฟาร์มให้ไปถึงฝั่งนั้นไหม แต่คือแบบ ไอเราก็เป็นพวกแบบว่า เห็น วงสีแดงๆไม่ได้จะต้องแบบวิ่งเข้าไปตลอดเลยอะ แบบว่า ตรงไหนที่คนชุลมุนเจอแน่ เขาเรียกว่าอะไรนิสัยคนเล่นซาไนท์ ตรงไหนคนชุลมุน จริงๆเพิ่งมาเล่นแอปโซได้แบบ ประมาณสองสัปดาห์ก่อนนี้เล่นซาไนท์มาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเล่นซาไนท์เหมยจะชอบวิ่งตามเหมือนแอบชอบก็เลยแบบอู้ร่างโล่งๆ เออก็เลยเล่นตัวนี้ก็ได้ อาจารย์ช้าไปหน่อยนะ แล้วทำไมเราต้องไปตีเขาด้วยล่ะ อืมทำไมเราต้องไปตีเขาด้วย มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากก็ได้เนาะนี่มันสองลุมหนึ่งนี่ ใช่ skin สวยไว้ก่อนสิตาซื้อ skin ของทุกตัวที่เล่นเพราะว่าจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับทีมค่ะ <laughs> คือแบบว่า อ้าวสไนจะฟาร์มเหรอ อยู่ไม่เกิดใช่ไหมไอเข้าใจนะไอก็เป็นคือเวลาแบบ คือเราอะก็ไม่ได้ rank สูงใช่ไหมก็เลยซื้อ skin ไว้ให้ทีมอุ่นใจว่าแบบเออ เนี่ย ก็ยังมีคนที่แบบไอ้นี่นะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยอะ สไนไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ ทำไรอะ ตีด้วยดิช่วยตีช่วยตีไม่ได้รัดนะช่วยตีเฉยๆไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ช่วยตีเฉยๆช่วยตีเฉยๆ โอ้ยสไนป์ อ้าวสไนป์ก็ช่วยตีเหรอขอบคุณนะ แต่ไม่เป็นไร ช่วยสไนป์ตีครับ งำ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 สไนป์สไนป์วิ่งตามมาบอดปะเนี่ย โอ้ยไปนู่นก็ได้ บอดแน่เลย บอดปะ บอด เขา อ้าวสไนป์เป็นบอดเหรอ เอ้ย โดนลุมะโดนลุมะ สู้สู้ เออสวยครับพี่ ทำเพื่อนผมเหรอฮะ เจอแน่ครับ วันนี้ครับผมและเพื่อนๆ ก็จะมา โอ้ยรำคาญน่ะเดินตามอยู่ได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่ง ติดต่อเถอะ ทำตัวให้มีประโยชน์ อยู่ข้างล่างก็ ทำตัวให้มีประโยชน์ ดูราคาริโอเหมือนแอบชอบ โอ้ยมาทำไมเอ่ย ก็หนีดิ มันตีซาไนอยู่เหรอ อ้าวทำเพื่อนผมเหรอฮะ เจอนี่มาอร่อยแม่อร่อยแม่ ทำเพื่อนผมเหรอฮะ อ้าวลูคาริโอ เราก็อยากคิวเด้อ สองก็เอาอะเติมเลือดเติมเลือด ขอฟาร์มหน่อยนะฮะแบ่งปันกันครับ เป็นคนไทยแบ่งปันกันครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับ อ้าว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 แบ่งปันกันครับคนไทยครับ หนีดิอ้าวหนีไม่ทัน สไนบอทจริงไอเราก็แบบ <sighs> สงสัยเขาไม่อยากเล่นกับเรานะคะ เดินตามมาทำไมไปนู่นดีไปดี หนึ่งรุมสองครับ ตุ๊บไหมครับ ตุ๊บไหมครับ คุณว่า เหมือนมีปาฏิหาริย์ครับ ตุ๊บจนได้ สู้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 คุณ อินุกะแฟตบอย สู้สู้คุณอะไรนะ ช่วยไหนดีบนล่าง บน แล้วเดี๋ยวซาไนก็ตามมาโทลูคาริโอลูคาริโอเป็นตัวที่อึดแบบ อึดมากคือแบบซาไนตามแล้วก็แล้วก็ลาดอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น โธ่ รอบนี้เราไม่ได้เอ่ม เราไม่ได้ไอเนี่ย รอบนี้เราไม่ได้ เอ็ม วี พี ซาไนเป็นคามิซิตาค่ะ ต่อไป